เรียกได้ว่าในช่วงที่มีการกลับมาระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ได้รับการเดือดร้อนไปตามๆกัน สำหรับเจ้าของฟาร์มสเตย์เองเนี่ยก็ได้ฮึดสู้โควิดค่ะ หันมาขับรถพุ่มพวงนะคะ ขายผักหารายได้ช่วยเหลือพนักงานของตัวเองค่ะ จากการที่มีการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงมี ในเรื่องของจำนวนผู้ป่วยนะคะ ที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้สถานประกอบการอย่างพวกที่พักโรงแรมโฮมสเตย์เนี่ยกิจการซบเซาแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวก็หยุดชะงักนะคะ จนทำให้ขาดรายได้ค่ะ โดยทางด้านของเพจ Facebook ที่ชื่อว่าบ้านไร่ไออรุณนะคะ เป็นกิจการ ฟาร์มสเตย์นะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาพักในช่วงนี้เลย ก็เลยมีการปรับตัวนั่นเองนำเอาผลผลิตจากฟาร์มสเตย์นะคะ อย่างเช่นพวกผักปลอดสารพิษนะคะ ตลอดจนตะกร้าสานต่างๆเนี่ยขึ้นรถสองแถว ขับออกไปจำหน่ายในตัวเมืองระนองค่ะ เพื่อเอามาเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยเหลือพนักงานของตัวเอง โดยมีการระบุข้อความนะคะว่าไปขายผักกันจ้า ผักพื้นบ้านสดๆปลอดสารพิษจากไร่และในชุมชนของเรา ราคา 10 บาท 20 บาท ส่งตรงถึงบ้านคุณ วันนี้ทีมคนสวนส่งนานิกกับน้ำมหามาเป็นแม่ค้าขายผัก เราจะขับเข้าไปกันในตัวเมืองระนองกะเปอร์เส้นเพชรเกษม เห็นรถสองแถวไม้หวานเย็นคันนี้โบกมือเรียกซื้ออุดหนุนให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะคะก็มีการโพสต์ว่าขายหมดแล้วครับ สนุกมีความสุขมากนะคะ ตลอดกับ2ข้างทาง 50 กิโลเมตรที่ขับรถเข้ามาขาย ขอบคุณพี่น้องชาวระนองทุกคนเลยที่หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป เรียกคนมาดูแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ได้มีการบอกว่าหลังจากที่นั่งนับเงินที่ขายผักวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านับด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความภูมิใจ เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ว่าเงินตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปให้กับใคร เพราะว่าโควิดครั้งนี้ไม่ได้โดนสั่งให้ปิดกิจการก็เหมือนปิด เลยเลือกที่จะสู้ด้วยวิธีนี้ไปก่อนค่ะ ซึ่งคำตอบของพนักงานเกือบทุกคนในตอนประชุมคือไม่อยากทำน้ำพริก ขายของส่งออนไลน์เหมือนครั้งที่แล้ว รวมถึงตัวผมเองที่ยังไม่อยากขาย voucher นะคะนำเงินค่าที่พักล่วงหน้าในอนาคตของลูกค้ามาใช้ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะลดราคาลงมา 50% แล้วก็ขายผักพื้นบ้านด้วยรถ2แถวไม้คันนี้ ให้คนในพื้นที่จังหวัดระนองได้ทาน แล้วก็เข้ามาใช้บริการบ้านไร่ของเรา ไม่ได้หวังกำไร แต่ว่าขอแค่ให้พนักงานทุกคนเนี่ยยังคงได้ทำงานมีรายได้ และก็ยังคงมีความสุขที่ได้ลงมือทำสิ่งนี้ร่วมกับเบสครอบครัวบ้านไร่ไออรุณดับ My Diary 10/01/2021 นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกความน่ารักของเจ้าของฟาร์มสเตย์นะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ระนองเนี่ยแล้วก็อยากที่จะได้ผักสดปลอดสารพิษ แล้วก็ส่งตรงถึงบ้านเนี่ยก็อย่าลืมลองทักเข้าไปในเพจดูนะคะ